เราจะมาขับเจ็ตสกีกันค่ะ
เจ็ตสกีจริงๆแถวนี้ก็มีนะตรงสะพานปทุมจากบ้านพี่ไปนี่ก็ประมาณ15 นาทีที่นี่คือประเทศกรุงเทพหรือเปล่าครับเนี่ยนี่มัน
ประเทศหนองจอกค่ะ
ประเทศหนองจอกว่าแต่ต้องทำอะไรกันต่อครับ
เดี๋ยวอันนี้จะใช้จักรยานพี่ว่านก่อนใช่ไหมคะ
ไม่รู้เลยครับ
ที่คุยไว้
ได้เลยครับเฮ้ย
โอ้โดนรถชน
โอ้โหนี่ครับจากผลพวงของเพนบอลไอสัตว์ไอโอ๊ตยิงกู โดนครับ ไอโอ๊ตมึงไอเหี้ยนี่ มันติดพิษเว้ยเพนบอลมึงอะ
เฮ้ยเฮียโทษ
ที่บอกว่าเห็นเข่าใช่ไหมเห็นเข่าแล้วมึงก็ยิงโบ๊ะ
ก็มึงไม่กูบอกให้มึงใส่กางเกงขายาว
สักพักแม่งติดพิษ
ให้หยงดูพิษปะ
ได้โอ้ยเหี้ย
ยังไงอะ
ทำไม
จริงๆวันนี้ต้องเป็นการรวมตัวกันของสี่แยกปากหวาน
พี่พูดได้ไหมอะว่าอีกคนไปไหน
อีกคนไปไหนพี่โอ๊ต
พูดได้ลองพูดดูเพราะว่าคนเขาถามเยอะแล้วมันลงที่คอมเมนต์มันลง
ติดผู้ชายมาก แล้วคือตอนนี้ก็คือไปเป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลอยู่
ใช่
เฮ้ย มัน จะ
My friend
มีคนดีกันบ้างไหมวะไอ้เหี้ยไอ้รอบๆตัวเนี้ยวันนี้เต็มที่ my friend
My friend
ไม่ต้องยั้ง my friend my friend
My friend โอ้วุ่นวายแน่นอนวุ่นวายแน่นอน
วันนี้สุดๆพูดถึงไอ้ออฟยังไม่จบเลยอะ
เอาที่ออฟไง
โจ๊กใหม่คนหนึ่งเฮ้ยหรือว่าสี่แยกรอบหน้าเป็นน้าโจ๊กไหม
ถ้านัดง่ายกว่าก็ลองดู
อันนี้ลองอันนี้งัดนัดง่ายเลยตลกด้วย
ใช่ ออฟเนี่ยตอนแรกติดผู้ชายแล้วก็เป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเล
แล้วหนักกว่านั้นคือล่าสุดกลับมาแล้วไงเหมือนแบบว่า
เอา
เฮ้ย โอเคเปล่า
โอ้กูกะจะเท่ไอ้เหี้ยจะยกล้อด้านหลัง
ออฟนะมาหาเพื่อนบ้างนะคิดถึงนะ
ไม่ฟิล์มไม่ขี่มาฟิล์มจูงมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยทำไมมึงแต่งอ่ะ
แต่งดิอันนี้ของน้อง นู่นของกูคันนู้น
เนี่ยแม่งแต่งสวยว่ะ
เฮ้ย
นี่ตัวหลังเนี่ย
ไอกระเป๋าหลังเท่
เวลาไปซื้อของไปอะไรอย่างงี้
ยังไงนะโอ้ย ขาไม่ถึงด้วย ขาไม่ถึง
กูบอกเลยนะวันนี้กูบอกเลยมึงรอเลย
จักรยานสีดำ
เดี๋ยวนี้กูขออนุญาตกูเป็นถ้วยแห่งความสุขแล้วกันวันนี้เลิกกองเที่ยงคืน
โอ้ย
ตรงกับตามที่บอกเมียเลย
เข้าลูกค้าให้หน่อยค่ะ
ลูกค้าคืออะไรวะ
ผู้สนับสนุนของเราวันนี้คือโฮโลวอล
ว้าว
อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ปีนี้พรีเซนเตอร์3ตัวแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็บริษัทโคตรคูลติด1ใน50อันดับของบริษัทที่คนรุ่นใหม่อยากร่วมงานด้วยมากที่สุด
อย่าหาว่าอย่างนี้ปีนี้หมา4ตัวแล้ว แมวอีก2ตัว
นี่เขาบอกว่ายุคนี้ใครๆก็ใช้กันครับเพราะว่าเขารวมเอาศาสตร์เรื่องสีเรื่องตัวเลขแล้วก็เรื่องไพ่มาเป็นหนึ่งภาพจากนักพยากรณ์ชื่อดัง4คนอย่างอาจารย์แดมเมเยอร์
อาจารย์คาถา
ครับผมแล้วก็อาจารย์วังพี่แมนการินแล้วก็หมอตอกตัก A4
แต่ว่าเลือกได้แค่หนึ่งเรื่องนะ
คุณเลือกเรื่องอะไร
ผมเลือกเรื่องการงาน
เอ้ยอันนี้เหมือนกันผมเลือกเรื่องการงาน
ใช่
แต่ผมเอาสุขภาพ
สุขภาพ
ผมขอเรื่องเมียน้อยแล้วกัน ว่าอย่าให้มามีก้ำไก่ในชีวิต ไม่เอาไม่ชอบเรื่องพวกนี้
จริงหรือไม่
ไม่เดี๋ยวก่อน
อ๋อยังเหรอ
ให้เขาขอเรื่องความรักความรักมั่นคงเริ่มต้นแค่199 บาทเท่านั้นครับโฮโลวอลขอบคุณมากครับ
ครับ
ใครที่ชอบสายมูนะแต่ว่าอันนี้ใช้แล้วตั้งแต่จีบมาหน่อย บอกไปแล้วพรีเซนเตอร์ 3หมา
ทั้งบริษัทแล้ว
แฟนหนึ่งคน
4แมว
เอาหมายถึงว่าแฟนของไอ้โจ๊กนี่หนึ่งคน หมายถึงว่า
มาเลยครับคุณหยงเย
นี่คือกิจกรรมที่พี่ๆจะเล่นกัน
ไม่เรายังไม่ได้บอกเลยว่าวันนี้เมื่อกี้สตาร์ทเราก็ไม่ได้บอกเราอยู่ที่ไหนกันวันนี้ที่ไหนนะที่
เรือนแพ Fishing Park ค่ะ
นาแม่งหลับ มาแน่นอน
บึงเรือนแพ Fishing Park ซึ่งที่นี่คือ Jet Ski Florence by
ครับ
244 ฉะนั้นวันนี้เราทำอะไรกันคุณหยงเย่
อยากดูพี่ๆแข่งเจ็ตสกีค่ะ
ประคองให้มันแบบไปได้ก็เต็มที่แล้วต้องมาแข่งกันอีก
แล้วยังไงอ่ะแล้วยังไงอ่ะ
เดี๋ยวให้ขี่แข่งกันค่ะคนละรอบจับเวลา
เดี๋ยวก่อนนะทั้ง4คนขี่กันเองหมดเลย
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็คือ
คนละรอบเราจับเวลาใครทำเวลาได้น้อยที่สุดก็คือชนะ
นะ
ชนะได้อะไรความภูมิใจล้วนๆเลยค่ะ
แล้วแพ้ล่ะแล้วแพ้ล่ะ
อ๋อ
แพ้ได้อะไร
ต้องมีไม่ต้องไม่โน่นแพ้ต้องมีบทลงโทษ
แพ้ไม่ใช่กินปลาสลิดครึ่งตัวมึงโดนด่ามึงจำได้ไหม
แพ้แล้วก็แค่เสียใจเฉยๆไม่
ไม่ได้ต้องลงโทษ
ลงโทษยังไง
ทำเฮียอะไรก็ได้
ถ้างั้นผมแพ้ก็ได้ถ้าทำเหี้ยอะไรก็ได้เพราะผมเหี้ยตลอดเวลาเพราะผมเหี้ยตลอดเวลา ได้ไหม
เดี๋ยวใช้ได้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 
แม่งแย่ตรงหันไปเช็คได้ไหม ไอ้แย่ตรงเนี้ย
ไม่ถ้าแพ้โดนถีบลงน้ำดีกว่าสักทีนึง ทำโทษไง
ได้เลยไม่มีปัญหา
มา
โอเคค่ะแต่ว่าขอกติกานิดนึงค่ะจะให้พี่ๆจับฉลากเพื่อเลือกคอลเลกชันของธงซึ่งธงที่เราเอาไปวางอยู่นั้นเป็นธงนำโชคค่ะคือแต่ละคนเนี่ยจะต้องไปเก็บธงของตัวเองใครเก็บธงได้ในเวลาที่น้อยที่สุดก็คือคนนั้นชนะ
อ๋อนี่ธงหมายเลข1คอลเลกชันตามความต้องการ
ถูกต้อง
คอลเลกชันนี้คือจะรวมเอานักพยากรณ์4ท่านมาช่วยกันออกแบบวอลเปเปอร์ให้สุดปัง ธงหมายเลข2คือคอลเลกชันปีชง65 4นักษัตรนอกจากไปวัดแก้ชงแล้วต้องเปลี่ยนวอลเปเปอร์แก้ชงด้วย
นะ
หมายเลข3คอลเลกชันใหม่ล่าสุดพระพิฆเนศมหามงคล
นี่ คอลเลกชันนี้สุดพิเศษคือเป็นการรวมศาสตร์จาก4อาจารย์ดังโดยมีอาจารย์อุ๋ยที่มีชื่อเสียงเรื่องพระพิฆเนศมาเสริมดวงความปังด้วย
ครับ
ว้าว
ก่อนคอลเลกชันนี้เปิดขายนะครับเขามีการเบิกเนตรครั้งใหญ่โดยอาจารย์เซียงด้วย
จับฉลากกันไหมคะพี่
จับฉลากทำไมใครได้เล่นก่อนเงี้ยเหรอ
ก็เลือก ใช่เลือกลำดับแล้วก็เลือกคอลเลกชันของธงที่ต้องไปเก็บ
แล้วกูจะรู้ได้ไงอ่ะอันไหนอ่ะ
ก็สุ่มไง
ไม่ค่ะธงนี้คือธงคอลเลกชันหมายเลข1คนแรกจะได้เก็บธงนี้
อ๋อ
ใช่
สุดยอด
มึงดูของ อันดับ 45 ของประเทศ
เป็นของพี่โจค่ะ
ทำไมอ่ะ
ล็อกผล
ล็อกเหรอล็อกผลเหรอล็อกผลเหรอ
ล็อกผล
อ้าวไอสัตว์
ต้องเปิดที่หลังใช่ไหม
กูเลขหนึ่งเลยเฮีย
2 3 4
ขออนุญาตให้
คุณครูมาสอนเหรอคุณครูเชิญครับ
ครับอาจารย์เชิญครับ
สวัสดีครับอาจารย์เต้เทสกี
อาจารย์แนะนำหน่อยครับ
ชื่อนัทครับ
พี่นัทการขับเจ็ตสกีต้องมีพื้นฐานยังไงบ้างครับ
อันดับแรกคือเรื่องความปลอดภัยเลยครับต้องมีเสื้อชูชีพใส่ทุกครั้งที่เรือจะมีกุญแจเรือครับเราต้องสวมข้อมือทุกครั้งเวลาเราล่วงเรือเครื่องก็จะดับ
ครับ
safety เนาะ safety
เดี๋ยวลองไปสัมผัสใกล้ๆดูไหมครับเดี๋ยวผมจะได้ทำให้ดูด้วยจะได้มาดูด้วยกัน
อ๋อปกติเคยไหมเคยไปดูแล้วก็ไปสัมผัสใกล้ๆอย่างนี้
โอ้ยผมเคยทำด้วยกันด้วยครับครู คันเร่งมันอยู่ไหนครับ
ขวามือครับ
อ๋อโอเค
ที่แฮนด์จะมีด้านซ้ายนะครับจะปุ่มสีแดงสตาร์ทกระดับตัวเดียวกัน แนะนำให้ค่อยๆเดินคันเร่งค่อยๆกำครับถ้าพี่กำพรวดทีเดียวเลยเรือจะกระชากแรงมากเราจะ control เรือยากไม่มีอะไรมากครับ
แค่นี้
ง่าย
ไม่ยากเลย
ง่ายเลยล่ะนี่
แล้วผมต้องไปหยุดแล้วก็เก็บธงใช่ป่ะ
ใช่
ก็คือตรงตามหมายเลข
ตกน้ำเก็บธงอะไรเงี้ย
พี่โอ๊ตธงเราจะมีคนละสาม
ได้เลยครับ
พี่โอ๊ต3พี่ว่าน3พี่ป๊อป3พี่โจ๊ก3
นั่นหมายความว่าอันนี้กูต้องเก็บหมดเลย
ต้อง
ครั้งแรกนะที่ผมได้มาเล่นกีฬาทางน้ำ
ได้ครับ
โอเค ดูง่วงๆ
ทำไมออกเลยนะ
ดูง่วง
ๆเดี๋ยวรอบ
เลยค่ะบอกเลยว่า ทำไม อุ้ยได้
อ่ะรอด อึดอัดแบบเหมือนเวลาป้าข้างบ้านเดินมาถามว่าแบบทำไมอ้วนขึ้นกูก็แดกไงป้าอีสัตว์
ปล่อยเซอร์เลยเหรอ
ก็บ็อกเซอร์ไง
อ๋อปล่อยเซอร์ก็คือบ็อกเซอร์
ก็ปล่อยเซอร์
ไปเพื่อน
3 อันเลยเหรอ
ไปเพื่อน ไปเลย
มึงจับเวลาใช่ป่ะ งั้นให้สัญญาแล้วบอก
คือถ้าภาพนี้เป็นแบบเจเลอร์เป็น
ไม่ต่างนี่แอนดริวแจ็คสันชัด
ไอหยงตอนมันคิดมันจะรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยเจ้านายมันขี่เจ็ตสกีแล้วเท่
มันเก็บยากนะ
มึงดูจังหวะลมพัดแล้วแบบเหม่งเปิด ไอ้เหี้ย
อมิตาปัจจัน
อ๋อเริ่มจากตรงนั้นเหรอ
1 2 3
ไอ้เย็ดโด ไอ้เย็ดโดออกตัวแรงด้วย
เสียงดังเรืออยู่ที่เดิม ไงไม่ถึง
คุณเห็นคู่แข่งคุณเป็นแบบนี้แล้วคุณรู้สึกไง
ไปแล้วหนึ่งครับเอ้ยมันใช้ได้โอ้มันได้ step มันได้
แต่มันโอ้อ้อมทุ่นไกลยังวะ
ใช่แล้วก็อ้อมกลับมาวนขวาสีขาว
เราวิ่งลายเดียวกันเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับวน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 ในทิศวนในทิศ
อ๋อ อ๋อยังไงงงละยังงงละ
ลอยกระทงเลยเยอะเอาไง
เอาแล้ว ไอ้เหี้ยนี่ขนาดคนเก่งกีฬาที่สุดในรายการของเรา เดี๋ยวไอ้เหี้ยหมุน
เขาอ่อยให้เราเปล่า
เขาหมุนอยู่นี่ในแบบเรื่อง
เฮ้ยได้แล้ว
ไปต่อครับไปต่อครับตรงท้ายครับรุ่น3
ดูไปก่อน
โอ้กว่าจะชักธงได้ช้ามากเลยผมชนะแน่แบบนี้ผมชักเร็ว
ชักธง
ครับผม
ครับ
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยได้ภาพได้ยืนเข้าด้วย
ไปวนตรงนั้นอยู่นานเลย
กูบอกเลยนะไม่ง่ายนะ เพราะกูรอเลย สนุกแน่
กูถึงบอกไอ้เหี้ยในขนาดคนเก่งกีฬาที่สุดใน 3-4 คนนี้
ไม่หรอกแขนกูสั้นนี้อะ
เสร็จแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คิดว่าการแข่งครั้งนี้จะเป็นไงบ้างครับ
เป็นยังไงครับตอนแรกกลัวพี่โอ๊ตมากเลยแต่ว่าเห็นมันไปวนติ้วติ้วนั้นแล้วน่าจะพอได้แล้ว
กุญแจมืออยู่มือขวาพอจะเอามือขวาไปอ่ะสลักมันจะหลุดกูก็เลยต้องใช้มือซ้ายขวาไง
เราต้องเกี่ยวนี่
ใช่
เมื่อกี้โอ๊ตได้นาทีเท่าไหร่
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
บอกไม่ได้เหรอของกูสมมติ20 วิกูชนะดิ
โอ้โหไอสัตว์แค่สตาร์ทอะมึงไอ้เหี้ย20 วิอะ
นี่เขาไปแล้ว นี่เขาไปแล้วไอ้เหี้ยเคยขี่มาก่อนแน่นอนอย่างนี้
ทำไมอะ
พร้อมนะคะพี่ว่าน
พร้อมตลอดเวลา
5 4 3 2 1ไปค่ะ
เยโด
ไปค่ะ
เยโด ไอ้เหี้ยออกตัวแบบปัดท้ายออกนี่เข้าไปใกล้คุณแล้ว
เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะมันกูบอกแล้วมันไม่ง่ายป๊อป ไม่ง่าย
นี่ไงก็ได้แล้วหยิบแล้วอันแรก
อันแรกมันง่ายหมดละเดี๋ยวมึงดูอันกลาง
เอาละเอาละอันนี้แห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 ละ
ได้เร็ว
ว่านเข้าว่านเข้าแล้วหยิบไหมแล้วหยิบไหมไม่โดน โอ้โหไม่โดน
เชื่อกูยัง
โอ้โห
กลางมันยากไอ้เหี้ย
คนไกลกว่าคนอีกแล้ว
เอาขึ้นมันไปโดนไงแล้วว่านมาอีกว่านมาอีกแล้วโค้งโค้งเข้าแล้วจับแล้วหยิบได้แล้วว่านธนกิจ โอ้โห แล้วว่านไปต่อครับอันที่3วิ่งวนขวาเข้าหยิบได้ไหมได้ไหมทุกคนจับตามองหยิบแล้วไม่ได้ครับโอ้โหอุ้ยธงลงน้ำ
แล้วธงลงน้ำ
ธงลงน้ำอย่างนี้แพ้แล้วอันนี้เสียเวลาตรงนี้เลยครับเสียเวลาตรงนี้
เรียบร้อยธงจมมกจกแล้ว
เอาแล้วแพ้แล้วว่านธนกิจธงจมตัดคะแนนไหมครับเนี่ย
ตัดคะแนนตัดคะแนนตัดคะแนนโยงให้ตัดคะแนนเลยตัดคะแนนเลย
อุ้ย
โหนี่มันเซตปีชงจริงด้วยว่ะ
เห็นไหมอันกลางเชื่อกูยัง อันกลางหนี
ไม่หนีมือ
ไม่มึงไม่เข้าใจหลักกลศาสตร์ไอ้เหี้ยพอไปแล้วอ่ะมึงต้อง
ลงไปเล่นลงไปเล่น
คำนวณหลักก่อน
มึงลงไปเล่นก่อน
สิ่งที่เบอร์1เบอร์2ไม่ได้ทำไว้นั่นคือเวลาที่เขาชิงแชมป์ระดับโลกเนี่ยลงมาถึงก็ต้องแบบน้ำนี่ เพื่อเป็นการแบบปลุกขวัญและกำลังใจธาตุน้ำคุณต้องมาถ้าคุณอยู่กับโฮโลวอลเนี่ยธาตุน้ำมันต้องมา
กูกลัวพี่มากเลย เดี๋ยว
โอ้มิสเตอร์โฟมจม มิสเตอร์โฟมจม
โฟมจม
เมื่อโลกทั้งโลกและกูก้องร้องรับ
เขาเลี้ยวได้ไหม
มึงนับเลยโยงนับเลย
จอไม่ได้
นับเลยไป4 3 2 1ไปไปเลย
โน่น
ไปเลยโน่นไปทางโน้น
ไปทางโน้น
ทางโน้นหมุนเป็นเครื่องดูดฝุ่นเลยเฮีย
ไป
ไปไป
แล้ว
ไอ้กูอยากจะรู้จะได้สักธงไหมวะ จะมีหน้าไปแข่งกับคนอื่นไอ้เหี้ย
เอาละครับธงแรก ธงแรก
ธงแรกครับของป๊อบปองกูลครับ
แล้วก็ไม่
ไม่ได้นะฮะ มือนี่อยู่ตรงธงแต่จับไม่ได้นะฮะก็เมื่อกี้เห็นเอาดูอีกครั้งนะครับทีนี้จ่อๆเลยนะฮะจ่อเลยนะครับ จับได้นะฮะแต่ดึงได้หรือเปล่า ดึงได้หรือเปล่า
ไม่ มันไม่ออกอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ็กซ์คาลิเบอร์
อุ้ย ออกแล้วนะฮะ
โอ้
โห ไปแล้วครับได้ความมั่นใจเกิดขึ้นมาเพราะว่าดึงธงแรกได้แล้ว
แล้วไปชนลำนู้นด้วยแรงเฉื่อย ออมทุนออมทุน
ออมทุนไปไป
บอลสีส้มนะฮะตอนนี้
เดี๋ยว รถแดงเชียงใหม่เลยฮะ
ตีวง10 ล้อเลยเฮีย
มาแล้วที่ธงที่สอง
ไม่ใช่นะมันต้องอ้อมไม่ใช่นะมันไม่ใช่
เรียบร้อยครับ
ชนธง
ตอนนี้ยังไม่หลุดนะ
แต่ต้องเอื้อมเก็บได้
ธงหาย2 อันเลยธงหาย2 อันเลย
ธงหาย2 อันอ๋ออันที่เก็บมา
ไม่มีแล้วนะฮะธงตอนนี้ ไม่มีธงแล้วไปแล้วนะครับ
ไปแล้วถอดใจครับ
ถอดใจนะฮะธงที่3เขาจะได้ธงที่3วงในวงในเข้าวงใน
รอ
ไอ้สัตว์มีธงเดียวไอ้สัตว์
เขาให้เอาธงเขาไม่ได้เอาไม้
ไอ้สัตว์เอ้ยธงนั้นก็ไม่ได้ธงกูก็หลุดไปอีก โอ้โห นี่
คนมีพื้นฐาน
โจ๊กไม่รอเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจ๊กโจ๊ก
ไปนับ
โจ๊กรอก่อน
เฮียมันไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
จับเวลาไปเลยจับเวลาไปเลย
จับไปแล้วจับไปแล้ว
ไม่รอนับเฮียอะไรเลย
เล็งด้วยเล็งเข้าไอ้เหี้ยเหมือนแทงสนุกเฮ้ยได้แล้ว
โอ้ย
เฮ้ยมือเดียวด้วย
ไอ้เหี้ยมาส่ง
ไอ้เหี้ยนี่คือ สภาพเมื่อกี้นี่คือเปิ้ลนาคอนตอนเข้าเส้นชัยเลยนะ เอาละครับพระเจ้าพระเจ้าตรงเข้ามาที่ธง
นี่แหละอันนี้แหละ
พระเจ้ามองที่ธงแล้ววนหนึ่งรอบไหมวนไหมวนไหมวนเข้าไปเจอธงเจอแล้วหยิบแล้วมองแล้วเขาก็หยิบไม่ถึงโอ้สุดแต่ใจจะไขว่คว้านี่มือ วนมือวนอยู่
เฮียเหมือนกูเลยวนเหมือนกูเลย
มือก็วนอยู่โก้ เออ
วนแล้ววนแล้ว
กูว่าน่าจะกูนะ แม่อะไรกูว่าเนี่ย
ลูก
ยอดยอดยอด
ตรงดีสุดเลย
ที่คุณเก็บได้ช้าๆนั่นรูปใคร
ลูก ไม่มีรูปเมียถ้ารูปเมียขับเลย เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
กลับว่าอย่างเดียวกลับว่าอย่างเดียว
แต่ต้องไม่ได้แต่ต้องไม่ได้
สรุปแล้ว
สรุปดิ
พี่ว่าใครชนะเอาประเมินจากสายตาก่อนอยากรู้
ถ้าจากสายตาผมว่าผมกับโจ๊กสูสี
กู
โจ๊กฮะ
มันเร็วมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มึงไออันที่มึงเฮี้ยมากคืออันนี้มึงชนธงอันนี้เฮี้ยจริง
ภาพวันนี้เหมือนถ่าย120
ขออันดับ3ก่อน
อ่ะอันดับ3คือ
พี่ว่านค่ะ
โอ้ครับรอด
ว่านะกิจ
แต่พี่ว่านเวลาดีกว่าที่2นะแต่เก็บธงมาไม่ครบ
อ๋อ่
ใช
ธงไม่ครบแล้วเพื่อนครบไหม
ต้อง
มึงอะไม่แน่ เฮ้ย
เดี๋ยวเขาใส่ซาว
ธงไม่ครบแล้วเพื่อนครบไหม
มึงอะไม่แน่มึงอะไม่แน่
ใช่ ต้องบอกให้เขาด้วยเหรอ
ขอมอบเหรียญได้ไหมคะอุตส่าห์ทำมา
เฮ้ยครูทำเหรียญมาให้ด้วยเหรอ
คุณครู ทองแดงอันดับ3ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณ
ถ้าเหรียญทองแดงถ้าเหรียญทองแดงนี่คือต้องพูดได้นะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับครูนี่
โอ้ขอบคุณครับเหรียญทองแดงครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
โอเคค่ะอันดับ2ค่ะ
ครับ
ได้แก่
เหรียญเงิน
พระเจ้าโจค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอย่างงี้พี่ป๊อปไปที่หนึ่งเหรอ
ลุ้นมากลุ้นมากลุ้นต้องลุ้นต้องลุ้น
เชี่ย spoil ไปก่อน spoil ไปก่อน
เชี่ยงมายืนกับกูอย่างนี้เลย
จับมือจับมือ
จับแบบนางงามอย่างนี้
อ๋อจับไปตั้งงานจับอย่างนี้จับอย่างนี้
ขอโทษ จับแบบนางงามหันหน้า และผู้ที่ได้อันดับหนึ่งได้แก่ โอ๊ตปราโมทย์โอ๊ตปราโมทย์โอ๊ตปราโมทย์
จะได้อยู่แล้ว
ขอบคุณครับคุณครูโอ้ย
กูเหรอ
โดเหรียญทอง CAMPปลิ้นครับ
เป็นเพราะกูเก็บไม่ครบเปล่า
เก็บไม่ครบใช่เวลาก็ห่วยที่สุดค่ะ
หยง มึงรู้จักใช้คำพูดไหมหยง
ขิงหน่อยว่าทำไมพี่โอ๊ตถึงได้
เพราะว่าผมใช้โฮโลวอลครับ
เฮ้ย
นี่ขนาดกูใช้
เจ็ตสกีเนี่ยเหรอ
ไอ้เฮียมันอยู่กูขอเรื่องการงานไง
อ๋อ
นี่พอการงานมาถ่ายรายการกูก็ได้แชมป์ตลอด วอลเปเปอร์พระพิฆเนศมหามงคลครับอาชีพของเรานี่คือต้องบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศ
ต้องมีไว้ติดบ้าน
กราบไหว้เพราะว่าท่านคือเทพแห่งความสำเร็จ แล้วยิ่งเปลี่ยนมาใช้วอลเปเปอร์นี้ครับก็ยิ่งรู้สึกว่าการงานปังกว่าเดิมลูกค้าแน่นกว่าปีที่แล้วพูดไปก็เดี๋ยวจะหาว่าขิงแต่ว่าแน่นจริงๆเริ่มต้นแค่199 บาทเท่านั้น
ราคาดีครับ
สุดยอดไปเลยคุณ ปีนี้ครับอยากให้ทุกคนมาปังด้วยกันครับกับโฮโลวอลครับวอลเปเปอร์เปลี่ยนดวงครับเริ่มต้นแค่199 บาทเท่านั้นได้วอลเปเปอร์ที่ออกแบบโดยนักพยากรณ์ดังทั้ง 4 ท่านนะครับใครเป็นสายมูจัดด่วนๆแค่ add ไลน์นะครับ @holowall หรือว่าเข้าเว็บไซต์ www.holowall.com พรุ่งนี้ก็วันวาเลนไทน์แล้วใครยังไม่มีคู่อย่าลืมเปลี่ยนโฮโลวอลที่เกี่ยวกับความรักใช้ได้แล้วผลเป็นยังไงบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์รีวิวบอกกันด้วยนะครับแต่ว่าโอบามาใช้แล้วคือปังมากบอกเลยว่างาน
เฮ้ยเฮ้ย
กูขอเรื่องการงาน
ว้าย
ไม่ต้องพูดไปปิด EP ดิปิดจบแล้วไง
ก่อนจะปิดพี่โอ๊ตบอกว่าอะไร
บอกว่าอะไร
คนแพ้ต้องมีบทลงโทษคนแพ้ต้องมีบทลงโทษ
หยงเมื่อกี้เขาก็จบแล้วเขาปิดจบแล้วอีหยงอีหยง
หน่อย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 ถอดแว่นก่อนถอดแว่นก่อนถอดแว่นก่อน
แล้วเดี๋ยวพวกผม3คนจะขี่เจ็ตสกีไล่ชน
กูโดดเองเลยเหรอ
มึงโดดเองเลยใครจะไปถีบอ่ะมึงยืนก็จม
ขี่ไปปล่อยตรงนู้น
มึงลงไปยืนคนเดียวทุ่นก็จมไปครึ่งแล้วไอ้เหี้ย
ก๊อฟจมโฟม
ยังไม่ได้โดดเลย
ชูชีพ
ยังไม่ได้โดดเลย
พี่ป๊อป
ใช้ได้จริงนะเนี่ย
ปิดคลิปให้หน่อยค่ะปิดคลิปให้หน่อย
เดี๋ยวค่อยไปดูอาทิตย์หน้านะ
ไปเจอ EP หน้าบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะคัดค่ะ
ไอ้เหี้ยรู้ฟืนไปสับ
เอาขึ้นยังไงก่อน
ไปที่ตายใน
มีบันได
ขึ้นมานานแล้ว
โอเคครับกล้องครับนะครับผมพี่โจ๊กเอ็นเตอร์เลทให้ดีครับ
เอ็นเซเลตคัตเอสฮัทเฮ้ย
ตบมือตบมือ
อยู่คุณอยู่กับผมไหมหรือว่าผมเสียคุณไปแล้ว
คุณเริ่มรายการแล้ว
เริ่มแล้ว
แสดงว่ากล้องมันรันไปสักพักแล้ว
ใช่
แสดงว่าไอ้เฮียนี่ไม่ใช่เหล้า
โอ้นี่คุณไปสเปนด้วยกันเหรอ
ไปสเปนด้วย
ที่สเปนมีความสุขร่วมกันตั้งแต่ว่าผมทำกระเป๋าหลุยวางไว้ที่สเปนหลายชั่วโมงกลับไปยังอยู่ที่เดิม นู่นนี่นั่นอะไร
เราทำไม
มากมายเขาถามอะไรวะเขาถามอะไรวะ ผมพูดตรงนี้เลยนะคนเราจะโกรธคนใกล้ตัวเพราะเรารู้ว่าเขาจะไม่ทำอะไรเรา
ไม่ให้อภัยเราได้
ดังนั้นคุณต้องทบทวนใหม่นะฮะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ดีมันไม่ดี
คุณคือคนดูหรือมึงตอนนี้
วีรกรรมความเมาของแบบแต่ละคนด้วย
กูเล่าได้นะกูมีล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 ะ
ของโจไม่ต้องเล่าก็เทปนี้แหละ